สวัสดีครับครับผมก็วันนี้ผมอยู่กับ
ป๊อป Goodtemp นะครับผมป๊อป Goodtemp เหมือนเดิมนะครับสวัสดีนะครับ
พี่ป๊อป Goodtemp นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ป๊อปที่เป็นณเดชน์ชิดซ้ายหมากปริญชิดขวาใช่ไหมครับคนนั้นเปล่าเอ่ย
ใช่เลยใต้คางยังมีเหนียงแต่ข้างเคียงไม่มีใคร
อ่า แต่ข้างเคียงไม่มีใครตอนนี้ โอเคครับก็โอเคพี่ป๊อป
ได้โอเค
Goodtemp นะครับ
ครับ
พี่ป๊อปเป็นเซลล์ของ Goodtemp ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
พี่ป๊อปทำงานที่ Goodtemp นะครับปีนี้เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้แหละฮะเดี๋ยวนะฮะ
ครับผม
ทำตั้งแต่ปีโอ้10 ปีพอดีเลยครับ
10 ปีพอดีเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับพี่ป๊อปครับ
ครับครับ
พี่ป๊อปคิดว่าพี่ป๊อปทำงานมาที่10 ปีเนาะ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับพี่ป๊อปคิดว่าจุดแข็งเลยครับของพี่ป๊อปที่คิดว่าแบบสุดยอดเลยเนี่ยคือตรงไหนครับ
อืม ครับ
ไม่เอาข้างล่างนะครับ
ฮะ อันนั้นสงสัยจะไม่แข็งเลยมั้ง
พี่เอกเล่นไปแล้วไม่ใช่หรอก
เหรอ
ครับผม
ชัวร์ตัดออกแน่นอน <laughs> จุดแข็งของผมนะคือผมเนี่ยเป็นคนจริงใจแน่นอนนะครับและการให้ข้อมูลผมเนี่ยตรงไปตรงมานะครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์แน่นอนนะครับกับลูกค้าหรือว่า
ครับผม ครับ
ในชีวิตปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นคนตรงเวลาอันนี้ผมว่านี่คือจุดแข็งของผมนะครับอืม
ครับผมของพี่ป๊อปนะครับ
ใช่ครับ
แล้วจุดเด่นนะครับพี่ป๊อปคิดว่าจุดเด่นของ Goodtemp เนี่ยคืออะไรครับที่ไม่เหมือนคนอื่น
จุดเด่นของบริษัทของแบรนด์
ครับผมของแบรนด์กูดเทม
Goodtemp ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ของแบรนด์ Goodtemp น่าจะมีอยู่2จุดหลักๆนะครับคือ1ก็คือสินค้าเป็นของคนไทย
อืม
นะครับผลิตเองมีโรงงานเอง
ครับ
เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะ part ไหน material ไหนก็แล้วแต่รับรองไม่มีขาดแน่นอนนะครับและสามารถออกแบบได้ตามความต้องการของลูกค้าแน่นอนเพราะเราผลิตเอง
อืม รองรับความต้องการของลูกค้าได้
ทุกอย่างนะครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนที่2คือการบริการ
ครับ
นะครับการบริการของบริษัท Goodtemp อ่ะมีทั้งบริการณศูนย์บริการนะครับซึ่งปัจจุบันก็จะมีอยู่ที่กรุงเทพกรีฑานี่แหละแล้วก็มี
ครับผม
partner ที่เป็นส่วนของศูนย์บริการด้วยนะครับอยู่อีกประมาณสัก100 กว่าที่ทั่วประเทศ
โอ้ทั่วประเทศเลย
อ่า ใช่
ถือว่าครอบคลุมนะครับ
ครอบคลุมครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมี service on-site ให้ถึงลูกค้าด้วยนะครับใน บางเคสบางกรณีนะครับ
ครับผม ในระยะเวลา10 ปีที่พี่ป๊อปทำงานอยู่ที่ Goodtemp นะครับพี่ป๊อปเจอมีเคสไหนหรือว่างานไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยยากอันเนี้ยท้าทายไหมครับ
ครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักเคสหนึ่ง
อ่ะได้เลยครับ
นะครับ ก็จะเป็นลูกค้าเจ้านี้เป็นลูกค้าประจำเลยออกรถกับเราไปอยู่ตอนนี้เกือบ30คันแล้วนะครับเป็นรถมีทั้ง6ล้อนะครับแล้วก็มีทั้ง10ล้อทีเนี้ยเขาขนส่งไก่ คือจากกรุงเทพ ไปภูเก็ต กรุงเทพไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยวิ่งกันยาวๆเลยนะครับ
ระยะไกล
เราก็นำแล้วทีเนี้ยลูกค้าเขา ตัวสินค้าเขาอะมูลค่าสูงมากนะครับ ตัวรถกับตัวตู้เนี่ยรวมกันเนี่ย ยังไม่เท่ามูลค่าสินค้าที่เขาขนแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นเขาจะซีเรียสเรื่องคุณภาพเรื่องคุณภาพมากๆนะครับ
คือของข้างในคือบอกว่าราคาสูงมาก
ใช่แล้วก็ระหว่างทางห้ามเสียแน่นอนห้ามเสียเสียไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอุณหภูมิจะต้องได้ตลอดทาง
ห้ามเสียหายห้ามอะไรเลย ครับผม
นะครับคราวนี้เราก็เลยมาคิดว่าเอ้ยนอกจากแอร์หลักแล้วอ่ะซึ่งเป็นมาตรฐานของ Goodtemp อยู่แล้ว
ครับ
นะครับทำ-25ปกติอยู่แล้วคราวนี้ถ้าเกิดวิ่งไปแล้วเกิดอุบัติเหตุแอร์มีปัญหาล่ะจะทำยังไง
อืมครับ
นะครับเราก็เลยมานั่งคิดกับทางวิศวกรนะครับทางผู้ออกแบบของ Goodtemp นะครับก็คิดออกมาได้ว่าเฮ้ยงั้นเราต้องมีแอร์สำรองสิ
ครับ
เป็นแอร์เสริมในกรณีฉุกเฉินที่แอร์หลักเนี่ยมันเสีย นะครับเราก็เลย ติดแอร์ที่เป็นตัวสำรองเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวนะครับแต่อีกหนึ่งตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เล็กลงมานะครับทุกอย่างแยกการทำงานกันหมดไม่ว่าจะเป็นชุดคอมเพรสเซอร์ชุดคอยร้อนคอยเย็นแยกกันจากระบบหลักทั้งหมดนะครับโดยที่เป็นแอร์เสริมเพราะฉะนั้นพอลูกค้าวิ่งไปในระบบแอร์หลักแล้วเกิด เนื่องจากว่ามันมีการสั่นสะเทือนตลอดทางนะครับอาจจะมีเกิดการรั่วและอุณหภูมิไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม อ่า ครับ
ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นตัวแอร์เสริมนะครับเพื่อที่จะส่งของไปให้ได้ก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยมา service กับเรา นี่อันนี้ผมเป็นความภาคภูมิใจมากเลย
ครับ ครับ
ซึ่งไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้
ในประเทศไทยไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราเป็นเจ้าที่น้อยน้อยเจ้าครับผมว่าแทบจะเจ้าเดียวที่ทำด้วยซ้ำนะครับในระบบ
ครับผม อืมครับผม
แอร์หลักและมีแอร์ระบบฉุกเฉินเพื่อที่จะส่งของลูกค้าให้ได้คุณภาพตลอดทางครับ
ครับผม
อืม
นะครับโอเคครับเดี๋ยว ก่อนที่จะจากกันไปนะครับเดี๋ยวผมคือพี่ป๊อปนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวรบกวนร้องเพลงให้กับท่านผู้ชมฟังสักเพลงได้ไหมครับ
ให้ผมร้องเพลง
เพลงครับ
ครับเกิดอะไรครับ
เดี๋ยวผมอยากให้ป๊อปนะครับมีอะไรจะพูดกับท่านผู้ชมไหมครับก่อนจากกันไปดีกว่า
ครับก็ยังไงนะครับก็ขอฝากบริษัท
ครับ
Goodtemp ไว้สักนิดหนึ่งนะครับถ้าท่านใด หรือกิจการอันใดนะฮะที่ต้องใช้ควบคุมอุณหภูมิยังไงก็ขอให้นึกถึงบริษัท Goodtemp ไว้สักนิดหนึ่งแล้วลองโทรมาปรึกษาได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าลองโทรมาปรึกษาเรายินดีให้ข้อมูลทั้งหมดนะครับเพื่อประกอบในการตัดสินใจของทุกคนนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ทางพี่ป๊อปนะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ